สวัสดีครับ อยู่กับผม ใช่ครับผมอีกแล้วครับกูกลับมาอีกแล้วไอสัตว์กูกลับมาทุกช่วงปิดเทอมเลยอีเวนเอ้ย พอช่วงว่างก็มีเกมใหม่นะครับมา เป็นกระแสดังช่วงนี้นะ คือมันก็ดังมาสักพักกันแหละแต่กูเพิ่งตื่นนะ วันนี้ผมจะไปป่วนฝรั่งกันนะคือไม่ว่ากูจะเป็นหรือกูไม่ได้เป็นคือจะโบยให้คนอื่นไปเลยอ่ะเข้าใจปะ ว่าเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ Let's go ไอ้เหี้ยมันจะออกกันทำไมวะเนี่ย แม่งเสียงรถก็เยอะไอ้เวน ไอ้เหี้ยมึงจะออก ทำโอ้โห แม่ง มีกะให้กูได้ซูมได้เสียง ให้ quest มาเป็นร้อยเวียนเอ้ย โอ้โห แม่งออกเป็น10แต่ไม่ต้องห่วงฮะ วันนี้เราจะมาป่วน ฝรั่งกันนะฮะตอนนี้เรา โอเค เฮ้ยเจ้าโอ้ ผมเจอครับ In elect I think orange ฮ่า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  อยู่ไงดีวะเย้ย ไอ้เหี้ยกดสีส้มไอ้สัตว์ เฮ้ยเอาไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งโหวตสีส้มจริงด้วยเวน โอเคฮะเฮ้ยเอา กูว่าสีเขียวแน่ๆเลย กูว่าสีเขียว สีเขียวแน่เลย Think yellow not me green what the fuck green sus นะครับผม sus นี่คือสองต้องใส่ not me สีเขียว ไอ้ เฮ้ยบ๊ายบาย ไอ้เหี้ยแต่แพ้ว่ะ ไอ้เหี้ยแต่กูแพ้ว่ะเฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยกูบอกแล้วสีส้มไอ้เหี้ยไม่เชื่อกู ไอ้เหี้ยแล้วมึงจะเข้ามาแล้วมึงจะออกเพื่อ แล้วกูก็ไม่ได้เป็นอ่ะ1 2 3 4โอ้โหแล้วไม่กี่คน ไอ้โอ้ ไอ้เหี้ย quest เป็นร้อยกะ แล้วจะออกทำไมวะ <coughs> เฮ้ยผมว่าหนึ่งเลยไม่ใช่เขียวละ เพราะถ้าเป็นเขียวเขียวฆ่าผมแน่นอนเลย เฮ้ย <laughs> ไอ้เหี้ยมันมี quest ตรงนี้กูว่าอยู่ไอ้เวียนเอ้ย เชี่ยมีใครซ่อมไฟไปแล้วเอ้ยเอ้า red you sure เฮ้ยแต่ผมเชื่อสีดำว่ะ ผมเชื่อสีดำว่ะ พูดแปลว่าอะไรวะ He kill white and went to medic จริงไหมเนี่ย I swear not me is green What? อ้าวผมไม่รู้ว่าผมโหวตแดงเลยไอ้ แม่งออกจากเกมเลยสัตว์ ไม่ใช่สีดำไม่ใช่สีเขียว ไม่ใช่กูด้วย กูว่าแล้วห้าขวบมึงเอ้ย ไอ้เหี้ยชัดเจนนะไอ้เวียนชัดเจนนะไอ้เวียน ชัดเจนนะไอ้เวียนเอ้ยอ้าว ใครออกวะ อ้าว ไอ้เหี้ยอะไรวะ